รีจะไลฟ์ต่อพี่ตุ่มนิดนึงเนาะโอเค ได้เลย พี่ก็ไลฟ์ประมาณเออเนาะก็ เออเออสิบเอ็ดโมงก็ไม่น่าไลฟ์เนาะก็ไลฟ์เป็นเอ่อสี่โมงเนาะสี่โมง วันละครั้งวัน เพิ่มพลังบอกส่งกำลังใจรักรัก love love กอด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 กันกอดกันเนาะกอดกัน กอดกันกอดทุกคนเลยกอดเนาะ วันนี้คุณอาลีอยู่บ้านก็ทำเมนูอะไรกินเนี่ยวันเนี้ย ทำเมนูอะไรกินขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาก ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลย จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรง เอ๊ะเออคุณรัฐได้ได้เข้าไปในมามาตอนเช้าเปล่าวะ <laughs> ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าจะไลฟ์สักกี่นาทีแต่ในวงในวงอ่าไอ้นี่ก็ ตีไปหนึ่งชั่วโมงเนาะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราในในที่เราอ่าที่ ตุ่มจบอ่าจบอ่าได้ตั้งค่าเนาะได้ตั้งค่าก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมทุกคนเนาะไม่ว่าเขาอยู่ระยองเขาอยู่อำเภอเมืองระยองหรือว่าอำเภออะไรเนาะมันระยองก็จะมีหลายอำเภอนะอำเภอแกลงอำเภอ บ้านค่าว่างๆนะคะเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะพาไปจะจะไปเที่ยวหาคุณทองย้อยนะคะเพราะว่าเราอยู่กันแค่นี้เองเนาะก็ไปหาผ่านค่ะเนาะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ผ่าน ในเอ่อคือเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในครั้งนี้เนาะเป็นส่วนหนึ่ง กับความสำเร็จในอนุลีสวัสดีครับท่านผอเนาะ ก็ทุกคนเนาะก็คือเอ่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะเป็นเอ่อเตรียมกันไว้ล่วงหน้าแล้วก็ไอ้นี่แบบไอ้นี่เนาะไม่ชอบแบบฉลุอะไรเงี้ยมันมันมันแบบตื่นเต้นไปตื่นเต้นไปเนาะเราความกลัวว่าเดี๋ยวไม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาก ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลยมาเป็นสีสีเนาะนะแบบนั้นนะก็จะขึ้นเป็นบางครั้งบางครั้งที่ชูเนาะบางครั้งขึ้นบางครั้งก็ไม่ขึ้นแต่ลูกโป่งแต่หัวใจนี่มีตลอดนะคะอย่างนี้ก็ เขาก็จะอยู่กับเพื่อนนานก็คือการได้นาทีนั่นแหละแต่การคอมเมนต์ก็คือการปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์เนาะก็เป็นอ่า <laughs> มายอง คุณอารีมายองไม่เอานะ มายองต้องเต้นคนเดียวเดี๋ยวโดนไอ้นี่ โดนขาโดนขามาเนาะโดนขามาก็ขอบคุณอ่าขอบคุณที่อยู่ในบ้านนี้เนาะก็ขอบทุกคนเลยขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่มีส่วนอ่าผลักดัน ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก คุณป้าอ่าวจรก็สวัสดีคุณทองสุขด้วย คืออ่ามันเป็นทางอ้อมของอ่าการได้คะแนนจริงๆแล้วการได้คะแนนคือการอยู่กับเพื่อนที่ไลฟ์สดโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนจ้าคุณพี่โต <laughs> เอาคุณคุณคุณทองย้อยจะใช้เป็นสโลแกนเลยเหรอคุณพี่ตุ่มเนี่ยมาเนาะแวะเข้ามานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าอ่าเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันเนาะเหมือนกัน สวัสดีคุณอัญญรัตน์สวัสดีคุณอัญญรัตน์นะคะสวัสดีคุณโอก็แทนที่จะเรียกสาหร่ายสีเขียวไปเลย สาหร่ายสีเขียวก็คือสาหร่ายสไปรูรูเบน่าอะไรเนี่ยแหละเนาะงามๆเลยนะคะคุณขวัญชัย ก็เป็นกำลังใจให้คุณขวัญชัยนะคะคุณขวัญชัยก็ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วก็เหลือไม่กี่กี่ ถ้าเกิดถ้าเกิดอ่า จุดหมายของจุดมุ่งหมายของแต่ละคนเนาะถ้าเกิดต้องการตังเนาะถ้าเกิดต้องการตังอนุลีสวัสดีครับท่านผอเนาะ ก็ทุกคนเนาะก็คือเอ่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะเป็น ผ่านแล้วเรียบร้อยตั้งค่าเรียบร้อยค่ะแต่เอ่อพี่โคจะเข้าหรือไม่เข้าพี่ไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องนั้นเนาะช้างอ๋ออยู่บ้านฉางแค่ตรงนี้เองอยู่บ้านฉางแค่ตรงนี้เองเนาะก็ อยู่บ้านฉางก็แค่ตรงนี้เองหาดพราหาดพราหาดเพลาเนาะป้าคุณขวัญชัย <laughs> สวัสดีครับป้าจรคุณขวัญชัยก็สวัสดีครับป้าจรนะคะสสวัสดีจ้าคุณทองสุขทักทายเพิ่มพลังจ้า เพิ่มพลังบวกจ้ารักๆเลิฟๆนะคะ คุณทองย้อย อะไรที่มันเป็นแป้งแล้วตัดตัดอะเนาะเขาเรียกอะไรนะเป็นแป้งแล้วตัดตัดแล้วก็จะมีโรยถั่วโรยน้ำตาลโรยงาอร่อย นั่นแหละเนาะ เอ๊ะ อ๋ออันนั้น ใช่หรือเปล่า อืม คุณทองสุขก็ถามคุณทองย้อยเนาะนี่อะไรเงี้ยไป ตะลันตะลันเนาะเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอพอพอมาทำเนี้ยก็จะไม่ค่อยได้ไปเพราะเราต้องไลฟ์เวลาอ๋อแหมนึกว่านึกว่าไอ้นี่อืมเอาเลยอ๋อคุณเอ่อคุณยายนิพาพรเขาอยู่ระยองเหรอ อืมคุณฝันชัยคุณสอนชัยเนาะก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้ค่ะอ๋อขายเนาะก็ยอดขายให้ปังๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แล้วเขาก็เลยมีอยู่เครื่องเดียวเนาะก็อาจจะเป็นเหตุที่เขาไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาไอ้นี่เนาะทักทายอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเวลาเขาไอ้นี่ก็ค่อยขอบเนาะจนฝ่าเราจะออกไปก็นั่นแหละคือการยุตินาทีที่เขาจะได้ ถ้าเรายังอยู่ถึงเราไม่ได้คอมเมนต์ก็ก็เออปกติก็ไปแถวนู้นก็เออก็ก็ก็จะบ่อยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเออเส้นทางนู้นก็ก็ไปบ่อยเนาะเออไปบ้านบึง สวัสดีคุณอัญญรัตน์สวัสดีคุณอัญญรัตน์นะคะสวัสดีคุณกำลังใจให้เพื่อนๆต่อค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะปังๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณตุ๊กตานะคะขอบคุณมากๆที่เวลาพี่ ตอนเช้าจ้าคุณทองสุขประมาณเก้าโมง เอ้า เก้าโมงก็เท่ากับสวัสดีคุณทองย้อยเนาะคุณอนันต์ศักดิ์ก็สวัสดีครับคุณภาคีพาดีเนาะสวัสดีคุณพาดีนะคะคุณอนันต์ศักดิ์เนาะ ก็ทำเต็มที่แล้วเนาะว่าว่าเราจะไปไอ้นี่เขาแต่ทีนี้ ไปแล้วหาไม่เจอเนาะก็มันอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่บางคนก็หาเจอเนาะพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนอะไรเงี้ยก็เนาะก็บางทีก็จะมีเด็กๆอะไรเงี้ยที่อายุน้อยกว่าเราอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ขอบคุณกัน ขอบคุณทุกคนสู้ๆไปด้วยกันเนาะก็ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปบ้านคุณอัญญรัตน์ก็พอดียุ่งยุ่งอยู่เนาะพอดียุ่งยุ่งอยู่พระบุรุษเนาะปีละครั้งตรุษจีนเนาะแต่ศาสตร์จีนนี่ไม่ได้ไหว้ศาสตร์จีนไม่ได้ไหว้ก็ไหว้ก็จะมีพวก เราก็เวลาเราไหว้เนาะเราก็จะว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายอะไรเนาะแล้วก็ทำเกี่ยวกับการเงินอะไรพวกนี้เนาะก็ให้ลูกค้าปังๆเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก คุณป้าอ่าแม่จอยก็สวัสดีคุณทองสุขด้วย เงินอ๋อแต่ที่เห็นน่ะมันแลมันเขียวอยู่เลยนะเห็นเป็นสีเขียวเนาะเออ มันรสชาติจะเป็นไงนิ่มๆเหรอนิ่มๆตาเนาะเอ่อนัดนัดนวรีเนาะนัดนวรีนัดนวรีกับตุ๊กตาเนาะก็ขอบคุณคุณตุ๊กตาเนาะขอบคุณคุณป้าจรที่มาสวัสดีจ้าคุณทองสุขทักทายเพิ่มพลังจ้า เพิ่มพลังบวกจ้ารักๆเลิฟๆนะคะ คุณทองยอแต่อันพี่พี่โคจะเข้าหรือไม่เข้าก็อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็พี่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ <laughs> พี่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะ อืมมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกคนเลยเนาะที่มาให้กำลังใจกันหรือว่าเพื่อนที่ผ่านไปผ่านมาคอมนี่มีคอมเห็นมีคอมอ่ะ ก็คอมก็ใช้ได้นี่นะใช่ไหม นะขอบคุณคุณอาลีขอบคุณคุณป้าจารย์ขอบคุณคุณทองสุขคุณอะไรเพราะว่าเออจะเหรียญจะวิ่งหรือไม่วิ่งก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ไอไอจุดโฟกัสเรื่องตังเนาะไม่คือทำสนุกสนุกอ่ะคือคอมนี่มีคอมเห็นมีคอมอ่ะ ก็คอมก็ใช้ได้นี่นะใช่ไหม นะขอบคุณคุณอาลีขอบคุณคุณป้าจารย์ขอบคุณคุณทองสุขคุณอ่าคุณคุณอ่า คุณป้าจรก็สวัสดีคุณรัตเนาะสวัสดีนะคะ คุณป้า สวัสดีค่ะคุณตาเกษมนุ่นอยู่เนาะ ทักทายสบายดีทุกทุกคนสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก็ยกมือด้วยสวัสดีครับผมอย่างนี้เลยเนาะ สวัสดีจ้าคุณพี่ตุ๊ก เอ่อ ต่อจากนี้ไปก็โครงการ <laughs> เหมือนป้าจรบอกเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะเป็น เพื่อนช่วยเพื่อนนี่แหละเนาะเพราะว่าเราก็อยู่ในต้องก็ได้แล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องก็ได้แล้วมั้ง <laughs> หยอกหยอกกันเล่นคุณคุณทองย้อย คุณยายทองย้อย ไอพี่ตูมขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆพี่ก็ให้หัวใจไปเยอะๆเลยให้หัวใจไปเยอะๆทุกคนเลยเนาะ อืม สักวันอ่าเอฟเฟซบุ๊กเนาะก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันเนาะต่างคนก็ต่างช่วยกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจเป็นไอ้นี่แล้วเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเอ่ออนุศักดิ์ อนันต์ศักดิ์เนาะอนันต์ศักดิ์ ขอบคุณนะคะ <laughs> ป้าจรก็